ฝาก Clean and Care ด้วยนะครับผมสามารถหาซื้อได้ในร้านยาชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถซื้อทางออนไลน์นะครับในแอปพลิเคชันชั้นนำนะครับแล้วก็จริงๆเอาจริงๆนะผมว่าสมัยเนี้ยผมอยากให้ทุกคนนะครับได้มีการล้างจมูกทุกวันสำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญมากๆจริงๆอันนี้ผมเองเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับแล้ววิธีการล้างง่ายมากๆนะครับอย่าลืมนะครับศึกษากันนะครับให้ลูกนะครับให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกกันเป็น routine นะครับเพื่อที่โตมาเนี่ยเขาจะได้สอนกันเป็น generation ถึง generation นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับน้ำเกลือ Clean and Care ครับผมใช่แค้นครับก็ on ไปแล้วสี่ สี่นะครับสี่ episode ใช่สี่ก็เอาจริงๆคือตัวผมเองแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนคือตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ดูแล้วก็มี feedback ที่ดีกลับมาหาเรานะครับอยากให้ติดตามต่อเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องราวก็คือยังเข้มข้นแล้วก็มันแค้นเนี่ยแล้วก็เป็นแค้นอย่างมีชั้นเชิงนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามต่อเรื่อยๆคือตอนเข้าฉากเอาจริงๆตอนที่ตอนที่เล่นทุกครั้งเรามีเซอร์ไพรส์ตลอดว่าพี่แอฟจะเล่นยังไงพี่แต้วจะพี่แต้วจะเล่นยังไงอะไรคือมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดแล้วพอแบบเขาอยู่หน้าเซตอะโอ้โหเขาเฉือนฟาดฟันกันแบบจริงจังมากนะที่เราเห็นในทีวีนั่นคือโดนตัดมานะเบื้องหลังคือแบบจัดเต็มมากแล้วด้วยการที่มีพี่แอนเนี่ยมาเอ่ออยู่อยู่ในกองแล้วก็เป็นแบบเหมือนดูทุกอย่างควบคุมทุกอย่างโอ้โหคือแบบ ผมเชื่อในฝีมือพี่แอนมากๆเลยน่ากลัวที่สุดเหรอครับเอานอกจอได้ไหมครับ
อ่า น้องอ่า
พี่แอนเหรอ
พี่แอนเนี่ย
อ่า
พี่แอน
พี่แอนเหรอ
พี่แอนเนี่ยไม่ได้อยู่ในจอแต่ว่าอยู่เบื้องหลังไงนอกจอคือพี่แอนแกก็จะแบบ
อ่า ยังไงคะ
เหมือน push นักแสดงทุกคนเนี่ยไปให้ถึง limit อย่างเงี้ยแล้วก็เออได้ความแปลกใหม่ได้ได้อะไรที่แบบเราคิดว่าเอ้ย เราไม่ได้จินตนาการว่าเอ้ยมันสามารถเป็นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็มันคือคือเรื่องราวของเรื่องเนี้ยมันเล่าตั้งแต่เอ่อช่วงที่เราเรียนอยู่ยันช่วงวัยทำงานเลย จะมีการวิธีการเล่าที่น่าสนใจมากๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆก็จะได้เห็นหลายๆ look ของตัวพี่ธารตัวพี่แต้วแล้วก็ตัวพี่แอฟเอง
อืม
ท้าทายท้าทายมากเลย จริงๆมีโจทย์ที่พี่แอนกับพี่ฟิวให้มาว่าเออเราเจอ character แต่ละตัวเนี่ยต้อง ต้องเหมือนแสดงออกแล้วก็รับความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะ ไม่ว่าจะทั้งภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ผมก็ฟังแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านทุกวันเลยจริงๆผมชอบทรงไหนรู้สึกสุดรู้ไหมทรง mohawk มีคนไปตัดต่อทรง
อ๋อ
mohawk ด้วยนะเฮ้ยเท่มากเป็นทรงที่อยากทำมากเลยแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำ
อ่า เออเอาไหมคะทำไหมคะ
ชีวิตจริงเหรอ
อ่า
ขอทำงานก่อน
คือเห็นที่แฟนๆตัดไปแล้วคือโอเค
น่ารักน่ารักดีครับน่ารักดีครับเอาจริงเมื่อก่อนชอบพี่ยอดบอดี้สแลมมากเลย
อืม อืม
ต้องขโมยวิกแม่มาใส่แล้วเล่นกีตาร์สะบัดหัว
เรามองตัวเองใส่วิกแล้วเป็นไงบ้างคะนาย
สวย
เออ
หน้าหวานเลยใช่ไหมคะ
เออเป็น
อะไรนะ
หน้าหวานหวานเลย
เป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยใช่ไหมอืมนาย
เป็นอีกแนวหนึ่งแนวหนึ่งใช่ใช่แต่พี่แอนพี่แอนแกก็จะแบบเหมือนเข้าเงียบๆไม่อยากให้คนรู้มากอะไรอย่างเงี้ยแต่แกก็จะเป็นคนที่คือผมอยู่กับแกในการทำงานก็จะเห็นตลอดว่าทั้งวันแกเนี่ยแกก็จะแบบเหมือนสมาธิอยู่กับงานมากอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาไม่บอกผมก็ไม่กล้าพูดนะเออก็รอรอฟังข่าวสารจากพี่แอนเนาะเป็นเป็นห่วงเป็นห่วงพี่แอนครับใช่ก็แกทำงานหนักครับได้ได้เห็นแกในการทำงานได้ทุกอย่างแล้วก็ก็เป็นห่วงแก
ในกองเขาดื้อไหม
ใครดื้อครับ
พี่แอน
แก
ไม่
เขาโหด
ไม่รู้ว่าจะดื้อยังไง
เออ เออ
ก็แกก็แกแบบตั้งใจทำงานมากๆครับ
อืม
เราอยู่ซิดนีย์ด้วยกันไปทำงานหลุยส์วิตตองก็ โทรมาแบบเหมือนประสานว่าเออมันควรเป็นอย่างนี้ แกอยู่ประเทศไหนแกก็โทรมาแล้วก็ดูจออยู่ตลอดเวลาคือเอาจริงพวกผมคงไม่ได้สังเกตด้วยเพราะพวกผมก็เอาตัวรอดกันทุกคนนะ ใช่ก็นั่นแหละก็ไปออกกำลังจริง ๆ เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
แต่คนมอง
อ่า
ใครชวนใครคะ
ว่าแบบโหดอยู่นะ
เออ
แบบดึงเชือก
ผมหลังๆก็ชวนเขาชวนเขามาออก
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงอยากชวน
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์อะไรเลย แค่แบบเราหากิจกรรมทำแล้วในช่วงยุคสมัยนี้เราก็เหมือนต้องดูแลร่างกายอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวละครผมเรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดกล้องของของตัวใบเฟิร์นเองก็กำลังจะเปิดกล้องละครทำเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็ชวนกันทำกิจกรรม
แฟนๆก็แซวว่าออกกำลังกายยังไงให้ดูหวาน
ส่วน
อ๋อครับก็นั่นแหละเล่นตั้งใจเล่นกันเล่นเสร็จก็กลับมาใช้คลีนแคร์ล้างต่อดูแลสุขภาพร่างกาย
อืม อืม จะเป็นคู่รักฟิตเปรี๊ยะไปเลยไหมคะ
ฟิตเปรี๊ยะเลยเหรอ
เออฟิตเปรี๊ยะหุ่นดีไปเลยอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆเราก็ชอบกินอะแหละเรา
อืม
enjoy eating ชอบการกินอะไรเงี้ยก็กินเยอะแล้วก็ต้องออกบ้าง
อ่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีกำหนดที่แน่ชัดนะ แต่ก็ก็พยายามแต่งคือเอาจริงๆนะเริ่มเริ่มจากการว่าแบบเฮ้ยไปออกไปออกไปออกด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีคือเทรนเนอร์ผมก็วางเกมไว้ให้เล่นอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะ
อ่า
อืม
แต่ก็เขาเขาเขาเก่งนะเขาแบบตั้งใจเต็มที่แล้วก็มาเล่นครั้งแรกอะไรก็ มีหอบหอบนิดนิดนึง
โอดโอยไหมโอดโอยไหมแบบโอ๊ยไม่เอาแล้วอะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเหนื่อยเจ็ดเต็มสิบแสดงว่ายังเหลืออีกสามก็ยังไปได้ต่อ ทุกคนเห็นคือมีกล้องไง
อ๋อเหรอ
ตอนไม่มีกล้องเราก็หอบเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ไม่เป็นไรมีคนเสิร์ฟน้ำที่ดี
เรามีแกงเรามี
อ่า
push push ผลักดันเขาก็เอาจริงๆแกล้งกันตลอดเลย ทั้งชั่วโมงก็คือเหมือนแบบเหมือนแกล้งมากกว่าเล่นอ่ะไม่เหมือนแกล้งมากกว่าเล่นยิมจริงจังเลย
แกล้งเพราะอะไรแกล้งเพราะอะไร
ก็ก็สนุกสนุกอ่ะแกล้งกันมาตลอดแล้วก็ยังแกล้งอยู่
แกล้งพลา
แต่จริงๆตัวของเฟิร์นหุ่นเขาก็สวยอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สวยครับสวย
อ่า
เออ
ว่ายังไงก็สวย
เออ
ก็เพิ่งมาเห็น
อืม
แต่ตอนตอนเล่นเราก็แบบเออไม่ไม่ไม่รู้นะว่าเขาดูสวยแต่ก็เขาเก่งไงเขาเขาเก่งเลยแหละที่ยืนยัน
อ่า อ่า มีมีช็อตซับเหงื่อไหมคะ
อืม
มีช็อตซับเหงื่อไหมคะ
จำไม่ได้เพราะแต่หน้ามืดอยู่
อ่า
แต่หลังกล้องเขาเสิร์ฟน้ำให้ตลอดใช่ไหมฮะ
ดูแลดูแลดูแล
ดูแลดีใช่ไหมคะ
ออกกำลังกายนะเป็นเดทได้ด้วย
อ่าเป็นเดทได้เป็นเดทได้
เดทเลย เดทในยิม
งั้นเดี๋ยวชวนเขาเดทบ่อยๆ
อ่า
อากาศร้อน ไม่ผมว่าไม่มีอะไรมากเลยแล้วก็เอาจริงหลังๆแม่ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ไปกองไม่ได้อะไรแล้ว
อืม อืมคุณแม่เครียดไหมอยู่ๆแบบว่าพิมพ์ชื่อเราตกหล่นไปนิดนึงก็กลายเป็นดราม่าเลยอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะ
อืม
ก็พูดกันนิดหน่อยเรื่องนี้แล้วก็แบบเจตด้วยเจตนาจริงไม่ได้มีอะไรเลย
อืมแต่แม่หมูก็มีโอกาสได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับนาย
ก็ตามที่เขาชี้แจงเลย
อืม
แต่บางคอมเมนต์แม่หมูก็บอกว่าเออถ้าหมิ่นประมาทมากก็อาจจะดำเนินคดี
ฟ้อง
ตามตามคุณแม่ไป
เออ
ตามคุณแม่
ห่วงความรู้สึกคุณแม่ขนาดไหนคะนายครับ
จริงๆเขาไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยนะก็ก็ทักทายตลอดช่วงนั้นผมก็บินไปทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ไม่เป็นปกตินะไม่ได้มีอะไรนะผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็เป็นเป็นประชาชนคนนึงเหมือนกันน่ะเขาก็แบบมีสิทธิ์เล่นมีทำอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า
อืม อืม อืม
ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรละครเรื่องนี้ โดนเขียนมาแบบนานกว่าสองสามสี่ปีที่แล้วด้วยซ้ำ
อืม